สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปแต่งร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor นะครับ ตามคลับตามผับนะครับ สวัสดีครับ ผมพี่กมล LED Master นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอเมื่อต้นคลิปนะครับ ที่ลูกค้าได้ถ่ายรีวิวมาให้ดู ตัวนั้นก็จะเป็นร้านเปิงคาเฟ่นะครับ ร้านเปิงคาเฟ่ที่อยู่เชียงใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกว่างๆก็เข้าไปอุดหนุนพี่เขาได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวที่พี่เขาส่งมาให้ดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณ พี่เขามากๆนะครับ ตัวไฟที่พี่เขาใช้งานตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นนี้เลยนะครับ เป็น Neon Flex นะ เป็นรุ่น RGB สลับสี ตัวนี้เป็นงานดีเลยนะครับ งานดีสเปคราชการเลยนะครับ จะไม่ก้องแก๊งนะครับ ตัวนี้ ขนาดพื้นที่หน้าตัดก็จะอยู่ที่1เซนติเมตรก็คือ 10 มิลนะครับ นี่ แล้วก็ความสูงของตัวไฟก็อยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 มิลนะครับ นี่ จุดที่เราตัดต่อนะครับ ตัวนี้จะตัดต่อได้ที่ระยะ 1 เมตร นี่ก็จะมี mark เอาไว้นะครับ ที่ใต้ท้องนะครับ สีดำๆนะครับ เราก็ตัดให้ตรงจุดสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปแต่งร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor นะครับ ตามคลับตามผับนะครับ ก็ใช้งานได้ แล้วก็ตกแต่งอาคารนะครับ งาน interior นะครับ เอาไปฝังฝ้าซ่อนฝ้านะครับ หรือจะเอาไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่งสวนก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ สังเกตนะครับ นี่ผมจะให้ดูงานนะ ตัวนี้เป็นงานดีเลยนะครับ เป็นงานเกรด A เลยนะครับ เป็นชิป SMD ออกมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูไฟนะ ไฟจะออกมาเต็มนะครับ เราจะมองไม่เห็นเม็ดไฟนะครับ จะมองไม่เห็นเม็ดไฟนะครับ ถ้าเป็นงานที่คุณภาพต่ำนะครับ จะเห็นเม็ดไฟเป็นจุดๆนะครับ ตัวนั้นจะไม่สวยนะครับ เวลาที่ท่านติดตั้ง ที่ร้านของท่านนะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่เป็นงานดีเลยนะครับ งานเกรดส่งราชการเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะ อันนี้คือไฟนะครับที่ผมเปิดนะครับ ในตอนที่ผมเปิดไฟในสตูดิโอ เดี๋ยวผมจะปิดไฟมืดๆให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ดูฟังก์ชันนะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับท่านจะได้เอาไปใช้เป็นไอเดียในการตกแต่งนะครับ อันนี้เราปิดไฟแล้วนะครับเราปิดไฟอยู่ในสตูนะตัวนี้ท่านจะเห็นว่านะ ไฟนะ จะออกมาเป็นสีชัดมากเลยนะครับตัวนี้นะครับสีจะชัดจะคมนะครับสีชัดคมตัวนี้จะเหมาะมากเลยนะครับที่เราจะเอาไปใช้ในงานของเรานะครับ นี่นะครับเป็นงานดีนะครับเม็ดไฟ มาเต็มสังเกตจะไม่เห็นเม็ดไฟเป็นจุดๆนะเนี่ยนะครับ จะไม่เห็นเม็ดไฟเป็นจุดๆคือไฟจะสว่างมากเลยนะครับ ไฟจะออกมาแบบสม่ำเสมอนะครับไฟออกมาสม่ำเสมอเลยนะครับ ก็จะมีหลายฟังก์ชันนะไฟก็จะปรับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามรีโมทของเราเลยนะครับเราจะปรับให้เป็น auto ก็ได้หรือจะปรับให้เป็นแสงเดียวก็ได้นะครับ บางวันอยากให้เป็นสีแดงเราก็ปรับรีโมทเป็นสีแดงตัวนี้จะจำค่าได้ด้วยนะครับตัว control จำค่าสีได้ด้วยสมมุติว่าวันนี้เราปรับเป็นสีแดงเอาไว้พอวันต่อมาเรามาเปิดมันก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะจะมีฟังก์ชันจำค่าสีได้นะครับนี่คือข้อดีของเขาเลยนะครับสมมุติว่าเราตั้งเป็นไฟกระพริบแบบเร็วเอาไว้นะครับนี่นะครับไฟเปลี่ยนไปมาแบบเร็วพอเราปิดนะครับวันนี้เราปิดไฟปุ๊บวันต่อมาเรามาเปิดไฟนะครับไฟก็จะเป็นฟังก์ชันเดิมนะครับที่เราตั้งเอาไว้ซึ่งตัวนี้จะเป็นข้อดีเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาตั้งรีโมทใหม่นะครับแล้วก็สมมุติว่าเราตั้งเป็นขาวตั้งเป็นขาวปุ๊บพอเราปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วก็วันต่อมามาเปิดนะก็จะเป็นขาวนะครับเนี่ยสามารถปรับสีได้ตามใจชอบเลยตามฟังก์ชันรีโมทนะครับนี่นะครับตามสีนะครับเราก็กดเอาเลยนะครับ นี่คือข้อดีของเขาเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานรีโมทนะครับผมก็มีทำคลิปเอาไว้แล้วลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แสงนะครับที่มีนอกจากแสง RGB แล้วนะครับเราก็ยังมีแสงอื่นๆอีกนะครับครบทุกสีเลยเช่นสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับสีเหลืองสีวอร์มอะไรเนี้ยครับเราก็มีทุกแสงเลยนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสนใจไฟนะครับจะเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นงานราชการครับงานเอกชนงานส่วนตัวนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมพี่กมลนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับก็อย่าลืมกดติดตามร้านค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ